ทุกคนนี่ไง แกงเผ็ดเนื้อย่างที่ลุงอยากจะกินเลยนี่แบบนี้เป๊ะเลย นี่คือรถเข็นอาหารตามสั่งจิ๋วนะครับผมกลัวร้อนนะ สวัสดีครับ ชื่อพิสิทธิ์ครับ วิจิตรเบญจรงค์ใครๆก็เรียกว่าลุงพิทครับ จริงๆลุงพิททำเยอะมากครับลุงพิททำลุงพิทครัวจิ๋วลุงพิทสนุกขายลุงพิทสนุกถ่ายแล้วก็ล่าสุดทำช่องใหม่ครับชื่อลุงหรือยังคือทุกช่องของผมเนี่ยจะมี
อืม
objective ที่ต่างกันแล้วมีกลุ่มเป้าหมายที่ต่างกันลุงพิทครัวจิ๋วคือทำอาหารจิ๋วกินได้แล้วก็เล่นของจิ๋วกลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กๆแล้วมันเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราอยากจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยเพราะว่าลุงพิทครัวจิ๋วเนี่ยใช้ครัวไทยผมว่าครัวไทยมันมี action มันมี movement มันมีไฟมันมีสีที่ดูดิวาไรตี้มากมันเป็นแบบ Amazing Thailand แต่ไม่มีใครหยิบมาเล่นผมเลยยอมหยิบมาเล่น
คือของจิ๋วอะมันมีเยอะมากเลยทำไมถึงเลือกเป็นอาหารนะ
ครับ ผมรู้สึกว่าอย่างที่บอกนะฮะทำหนังโฆษณามาก่อนแล้วหนังโฆษณาที่ผมทำเยอะคืออาหารผมทำ food shot แล้วผมรู้สึกว่าอาหารมันดูน่ากินและอาหารเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันคือภาษากลางประเทศไหนก็ดูรู้เรื่องแล้วเราก็เลยกระโดดเข้ามาทำอาหารก่อนแล้วทีนี้ถ้าเกิดเราอยู่ๆเราไปทำอาหารธรรมดาไม่มีใครดูเพราะว่าอาหารเนี่ยทุกคนทำหมดจะถ่ายสวยยังไงก็มีคนถ่ายสวยกว่าผมก็เลยเอาวะเราอยากจะทำครัวจิ๋วเราอยากจะทำครัวที่มันแปลกๆขึ้นมาก็มี2ไอเดียคือ1เราอาจจะต้องทำครัวยักษ์คนก็น่าจะดูหรือทำครัวจิ๋วคนก็น่าจะดูแต่ครัวยักษ์ต่อเมนูนี้ตก 3,000 ถึง 5,000 เลยนะเราก็เลยครัวจิ๋วดีกว่า10 บาทน่าจะจบเราก็เลยมาทำครัวจิ๋วแทน
แสดงว่าเป็นคนชอบทำอาหารหรือเปล่า
ทำอาหารไม่เป็นผมทำอาหารไม่เป็นเพียงแต่ว่าผมเห็นโอกาสว่าเฮ้ยนี่แหละคือสิ่งที่เราจะเข้าไปในตลาดนี้ได้จะทำอาหารเมนูไหนก็จะต้องเปิด YouTube ดู <laughs> ว่าเมนูนี้ทำยังไงเมนูทำยังไงลองดูเมนูผมมันจะเป็นเมนูบ้านๆง่ายๆหมดเพราะว่าผมทำไม่เป็นผมก็เลยทำสิ่งที่ง่ายที่สุดแต่ว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดแต่เราจะสื่อสารผ่านการเล่าเรื่องแบบของเราเพื่อให้คนสนุกที่สุดนะ
อือฮึ อะฮะ เมนูไหนที่ทำออกมาแล้วคนแบบชอบมาก
เมนูที่ขอมากที่สุดก็คือกะเพราหมูกรอบแต่คลิปที่ไวรัลหรือว่าเมนูที่คนชอบมากคือพวกแบบว่าพวกแปลกๆเช่นวิธีการหุงข้าวจิ๋วอย่างเงี้ยฮะว่าหุงข้าวจิ๋วเนี่ยมันเสียบปลั๊กไม่ได้แต่เราทำให้มันเดือดได้หรือเมนูน้ำปั่นอย่างเงี้ยเราทำเครื่องจิ๋วที่มันสามารถปั่นจริงๆได้ทำเมนูน้ำปั่นขึ้นมาจริงๆได้
อืม อืม
พวกนี้เขาว้าวเพราะว่าครัวจิ๋วเนี่ยหนึ่งคือมันดูน่ากินแต่จริงๆแล้วมันก็ based on ของเล่นเหมือนกัน
อืม
มันของเล่นที่ทำแล้วกินจริงได้แม่งยิ่งว้าวขึ้นมาอีก step หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อือฮึๆอ้าวแล้วพวก ingredient ต่างๆเนี่ยทำยังไงอย่างพวกไข่หมูสามชั้นหรือข้าวอะไรอย่างเงี้ยทำยังไง
คือพวกผักพวกอะไรพวกนี้ผมปลูกเองเพราะเราต้องการยอดซื้อเช่นเราจะเอาผักกาดขาวเราจะไปเอาผักแขนงแต่จะใช้ใจของผักแขนงหมูสามชั้นเนี่ยเราใช้หมูกรอบจริงๆเพียงแต่ว่าเราหั่นให้ชั้นเนี่ยมันบางแล้วเราก็ไปทำหมูกรอบแล้วเราเลือกส่วนที่มองแล้วรู้สึกว่าอันนี้แหละหมูกรอบคือจริงๆอาหารที่สวยที่สุดของมันก็คือไข่นกกระทาแหละเพียงแต่ว่าไข่นกกระทาพอชั่นมันใหญ่สุดท้ายไปจบที่ไข่นกครับไข่นกหงส์หยกแต่เป็นไข่ลมนะเชื่อพอดีบ้านเลี้ยงนกหงส์หยกอยู่ตัวหนึ่งชื่อเจ้าปีโป้เลี้ยงตัวเดียวแต่มันไข่ออกมาครับแล้วเราก็เลยลองทำออกมาแล้วมันก็กินได้จริงๆอยากจะทำคลิปบอกว่าเฮ้ยมาจากไข่เจ้าปีโป้นะแต่เจ้าปีโป้มันตายไปแล้วเราก็เลยไม่สามารถทำคลิปอธิบายได้เราก็เลยตั้งสร้างเป็น
อืม อ๋อ
question ให้เด็กดูไปเลยว่าเราไม่ได้บอกว่ามันคือไข่อะไร
อืมๆ อืม
แต่จริงๆมันคือไข่นกหงส์หยก
อาหารจิ๋วที่ทำออกมาเนี่ยกินได้จริงๆไหมคะ
กินได้จริงครับแต่อร่อยหรือเปล่าไม่รู้
อือฮึ ใน1วันทำได้กี่เมนูคะ
1 วัน 1 เมนู เพราะว่าตั้งแต่เตรียมถ่ายล้างก็ต้องทำเองหมดเลยทั้งถ่ายเสร็จทั้งล้างเองเพราะทุกอย่างมันมีอย่างละชิ้นมันจะเลอะทั้งโต๊ะเลยนะครับน้ำมันมันกระเด็นแล้วมันจะเลอะทั้งโต๊ะเราก็ต้องมาคลีนโต๊ะก็คลีนพอคลีนก็คือรื้อหมดรื้อหมดแล้วจะถ่ายคลิปที่2ก็แบบ
อะฮะๆ อืม อืม อือฮึ
ไม่ไหวแล้วกลับบ้าน <laughs> เลิกทำดีกว่า
อือฮึ
ก็เลยเป็นช่วงเช้าถ่ายแล้วช่วงบ่ายเป็นช่วงตัด
เมนูไหนที่ทำมาแล้วรู้สึกว่ายากมากๆ
เมนูที่ยากที่สุดแล้วคิดว่าจะไม่ทำอีกแล้วคือพิซซ่าผมทำตั้งแต่ปั้นเตาพิซซ่าแล้วในคลิปนั้นผมแบบบ้าพลังมากคือผมปั้นแป้งเองแล้วผมทิ้งให้โดขึ้นแบบจิ๋วทำตั้งแต่6 โมงเช้าเสร็จประมาณทุ่มหนึ่งเหนื่อยจิ๊บหาย <laughs> แล้วชีสยืดจริงๆนะมีชีสยืดมีอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ ลุงพิทรู้จักหนังสือแม่บ้านไหมคะ
รู้จักครับรู้จักหนังสือแม่บ้านครับผมไม่ได้เป็นคนทำอาหารนะผมทำตั้งแต่การหา reference สมัยผมตอนช่วงนู้นทำเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ
ค่ะ
เราต้องหาไปเสิร์ฟผู้กำกับว่าสมมติว่ามันเป็นเมนูอาหารเนี่ยเขาทำยังไงและทำยังไงถึงสวยเราก็จะไปดูตั้งแต่การจัดจานการเตรียมของอะไรเงี้ยเราก็จะไปซื้อหนังสือมือสองครับผมและอาหารไทยอ่ะก็มีหนังสือแม่บ้านนี่แหละที่ชัดเจนก็เริ่มจากตรงนั้นเลย
อืม อืมๆ อืม ถ้าพูดถึงหนังสือแม่บ้านลุงพิทคิดถึงอะไรคะ
ผมนึกถึงอาหารไทยรสจัดจ้านนะแล้วก็อาหารไทยหนังสือแม่บ้านมีตั้งแต่สอนทริคผมจำได้เลยมีตั้งแต่แบบว่าสอนคว้านผลไม้หรือว่าแกะประดับอะไรอย่างเงี้ยแบบจุกจิกจุกจิกแต่ผมจำเมนูนึงที่ผมชอบคือจริงผมชอบเป็นคนชอบกินแกงเผ็ดเป็ดย่างจำได้เลยเมนูหนึ่งในหนังสือก็คือแกงเผ็ดเนื้อย่างแล้วแกงเผ็ดส่วนมากเนี่ยเขาใส่มะเขือเปราะแต่แกงเผ็ดเนื้อย่างที่ของแม่บ้านเนี่ยเขาใส่มะเขือเทศก็ไม่ใช่เป็ดด้วยแม่งเป็นเนื้อย่างเราก็เลยชอบแล้วเราชอบกินเนื้อถ้าใครชอบทำอาหารอะไรก็ทำเลยนะครับตามหนังสือนั่นแหละแล้วก็ตอนนี้เขามีเว็บไซต์นะเป็นเพจก็ไปดูเอานะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากจะลองเอาของใหญ่ที่ทำกินแล้วเนี่ยมาลองย่อเป็นของจิ๋วทำเล่นกับลูกก็ลองดู
อืมๆ อะฮะๆ อา